หลังจากที่เราพิจารณากันว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจ เกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับแล้วก็ไม่เข้ากับแท็กติกหรือเปล่าหรือว่า อะไรใดๆยังไงเนี่ยก็เห็นเขาโพสต์เมื่อวันศุกร์ที่เขาบอกว่ายังสู้อยู่ยังสนุกอยู่เนี่ยผมว่าเป็นการ motivate ตัวเองอันนี้วิเคราะห์จากสถานการณ์ motivate ตัวเองในที่นี้หมายความว่าก็ให้กำลังใจตัวเองอ่ะไม่อยากจะไปกดดันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาไม่สามารถกำหนดตัวเองได้ว่าจะได้ลงหรือไม่ได้ลงโค้ชเป็นผู้กำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือ อยู่ที่ว่าโค้ชจะเลือกใช้หรือไม่เลือกใช้ทีนี้พอมันเห็นวันเสาร์เนี่ยจริงๆก็คิดว่าอย่างน้อยนะควรจะมีชื่อเป็นตัวสำรองน่าจะนะผมรู้สึกว่าไดยะโทโนะกับเรียวตะโอชิมะ ตอนแรกที่เห็นเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยเจกับเรียวตะโอชิมะกับไดยะโทโนะนี่มันตำแหน่งเดียวกัน3คนเลยคือถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยก็คิดว่าไอ้2คนนี้มันน่าจะต้องมา ทดแทนกันแล้วเงี้ยแล้วก็เจก็จะมาแย่งตำแหน่งจาก2คนนี้เพราะว่าไอ้วากิซากะกับ ทาจิบานาดะแล้วก็อีเอนากะเนี่ยไม่น่าจะโดน drop อ่ะเอาตรงๆนะพอออกสตาร์มาเห็นรายชื่อแล้วก็รู้สึกแบบว่าโอ้โหน่าผิดหวังพอสมควรเพราะว่า ถ้าถามผมในเกมแรกผมว่าไดยะโทโนะเล่นไม่ค่อยดีเล่นทรงๆอ่ะก็คือถ้ามึงจะบอกว่าชนาธิปเอาแต่แปะเอาแต่แปะเนี่ย ไอไดยะโทโนะก็แปะเหมือนกัน <laughs> นึกออกป่ะ ไอไดยะโทโนะก็แปะเหมือนกันพอแปะเหมือนกันเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อ่ะไม่ได้ต่างกันในเรื่องของคุณภาพการเล่นสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยพอมาดูในรายละเอียดของเกมวันนี้เขาเปลี่ยนใช่ป่ะพอเปลี่ยนเป็นเรียวตะโอชิมะเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตำแหน่งเดียวกับเจอ่ะ ในตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับจนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเรียวตะโอชิมะเองก็ไม่ได้ดีกว่าทั้งไดยะโทโนะแล้วก็ทั้งเจแล้วเรียวตะโอชิมะก็โดนเปลี่ยนออกด้วยนะครับพอดูจากอย่างเงี้ยผมว่ารู้สึกว่า โค้ชเนี่ยโอนิกิเนี่ยอาจจะไม่พยายามใช้ชนาธิปในการแข่งขันรายการ ในการแข่งขันเจลีกถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลังจากนี้นะจริงๆแล้วในเกมแรกเนี่ยทางด้านของฟอนตาเล่เนี่ยก็คือโอนิกิเนี่ยประตูไปพลาดมันก็เลยแพ้มารินอสเกมมันหนักกว่าวันนี้เจอแอนเลอร์เนี่ยเอาตรงก็หนักเหมือนกันแต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดได้จากไอ้เหี้ยจังหวะจุดโทษแม่งถ้าเป็นบ้านเรานะถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยแม่งคือมึงโดนใส่ร้ายแล้วมึงโดนแบบว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งซื้อกรรมการแน่นอนไอ้เหี้ยทีมสมาคมอะไรเงี้ยลูกจุดโทษของเอนากาที่ยิง2ครั้งอะที่ยิงครั้งแรกแล้วยิงอย่างเหี้ย <laughs> แล้วก็ไปเช็คจริงๆว่าผู้รักษาประตูมันออกมาขาไม่เหยียบเส้นอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ถือว่าพลาดไปนะครับจนสุดท้ายมาโดนประตูที่2ก็กลายเป็นดราม่าหนังชีวิตไปเลยนะครับจะพูดถึงเกมอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องพูดถึงเจด้วยเพราะว่าถ้าถามผมในมุมมองผมนะผมว่าในเจลีกตอนนี้โค้ช โอนิกิแกมีแผนในใจอยู่แล้วอะซึ่งไอตำแหน่งของเรียวตะโอชิมะกับไดยะโทโนะแล้วก็เจเนี่ย3คนเนี้ยมันจะต้องเป็น 3 คนที่แย่งกันแล้วอะในตำแหน่งตัวจริงเพราะว่าเซตอื่นๆเนี่ยโอเคไม่นับกองหลังนะเพราะว่าเราเอากองหลังเขาก็ rotation วันนี้ไม่ใช่ rotation หรอกที่มันไม่เหลือใครแล้วไอ้เหี้ยกองหลังเขาเสือกปล่อยตัวดีออกไปแล้วไม่ได้เสริมเข้ามาอะไรเงี้ยพอมันเหลือตรงเนี้ย3คนใน1ตำแหน่งเนี่ยมันก็พอจะรู้แล้วว่ามันแย่งยาก คืออันดับแรกเบอร์1ในใจของโอนิกิเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นไดยะโทโนะยังมีตำแหน่งเนี้ยยังมีทาจิบานาดะเข้ามาเล่นได้เพราะฉะนั้นถ้าไดยะโทโนะเล่นไม่ได้เนี่ยก็ขยับทาจิบานาดะมาเล่นเป็น ตรงเนี้ยเป็นมิดฟิลด์ตรงเนี้ยแล้วก็เอาเจ้าชมิดลงเล่นหรืออย่างวันเนี้ยแม่งไม่มีแบ็กซ้ายแม่งก็เอาทาจิบานาดะไปเล่นแบ็กซ้าย แล้วก็เอาเจ้าชมิดลงมาซึ่งมันก็เป็นแผนสูตรที่โอนิกิใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะว่าผมว่าเขาบอดในตำแหน่งแบ็กซ้ายอ่ะเพราะตำแหน่งที่มันโบเนี่ยที่มันยังแบบคลุมเครืออยู่ว่าจะเป็นไดยะโทโนะเป็นเรียวตะโอชิมะหรือเป็นเจเนี่ยเขาเลือกไดยะโทโนะก่อนเกมที่แล้วเกมนี้มาเลือก เรียวตะโอชิมะ เป็นเกมที่2ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าเจเนี่ย อาจจะมีลุ้นนะในการเล่น comeback เนี่ยที่3ก็คือนัดสัปดาห์หน้า คือตรงๆเลยเนี่ยต้องบอกว่าโอกาสยากนะอันนี้พูดตามตรงคือไม่ได้แบบว่าจะต้องมาอวยจะต้องมาอะไรนะแต่ว่าพูดตามตรงว่าโอกาสค่อนข้างยากสำหรับชนาธิปในตอนนี้ กับการที่ลุ้นการเป็น ตัวจริงหรือตัวสำรองในทีมเพราะว่าที่บอกว่าโอกาสค่อนข้างยากอ่ะเพราะว่าโค้ชเขาจะใช้รูปแบบของ2คนนั้นมากกว่าซึ่งทั้ง3คนเอาตรงๆเล่นไม่ต่างกันเลยจริงๆอ่ะตอนนี้ฟรอนตาเล่มันมีปัญหาเรื่องแบ็คมากกว่าเรื่องแบ็คเรื่องกองหลังมากกว่าเรื่องกองกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวกองกลางตรงเนี้ยทั้ง3คนก็จะวนๆอยู่อย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยมาพูดถึงโอกาสในการจะได้ลงของเจดีกว่าผมรู้สึกว่าน่าจะลามไปถึง ลูวานคัพเลยเดือนมีนาคมเนี่ยผมว่าเจจะได้กลับมาเล่น เกมลูวานคัพกับชิมิสึเอสเพา ทำไมถึงคิดไปไกลถึงขนาดนั้นเพราะว่า ถ้าในเจลีกผมคิดว่าโทรุโอนิกิน่าจะยังไม่ใช้เจซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมพิสูจน์เจเลยว่าเจจะได้กลับมาเป็นมีชื่อเป็นตัวสำรองหรือตัวจริงไหม ในทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่เชื่อผมเถอะว่าเกมลูวานคัพ ในฤดูกาลนี้วันที่8มีนาคมเนี่ย เจจะมีชื่อจะจริงหรือจะสำรองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องมีแล้วแหละ แล้วก็คิดว่านะน่าจะเป็นตัวจริงด้วยเพราะว่า มันเหมือนว่าพอเกมเจไม่ได้ลงเล่นใช่ป่ะก็ไปลงเล่นอุ่นเครื่องอีกวันหนึ่งก็คือวันอาทิตย์ไปเล่นอุ่นเครื่องแล้วก็ทำประตูได้ซึ่ง ถ้าดูตามสูตรดูจากตามนิสัยของโอนิกิแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเจจะได้เล่นเป็นตัวจริงในเกมลูวานคัพซึ่งไม่รู้ว่าไอ้ลูวานคัพเนี่ยอีฟอนตาเล่นี่มันจริงจังขนาดไหนถามว่าวันนี้โชคดีไหมที่กลับมาชนะได้ก็ต้องบอกว่าโชคดีส่วนหนึ่งคือวันนี้ผมนั่งดูมันก็จริงอย่างที่ทั้งไอ้ต้องบรรยายแล้วก็พี่แดนบรรยายว่า ไดกิอิวามาสะขาดประสบการณ์ในเกมใหญ่อะซึ่งเกมนี้มันใหญ่จริงๆเพราะว่าโทรุโอนิกิประสบการณ์เยอะกว่าอิวามาสะเพิ่ง turn pro ได้แบบจริงๆถ้าเต็มตัวก็ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ เลยรู้สึกว่า มัน ถ้าเป็นโค้ชที่เก่ากว่านี้อย่าง เควินมูสแคทเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะหรือว่าโค้ชที่เก่ากว่านี้ก็จะเอาอยู่อ่ะอย่างน้อยก็อย่างแย่ก็เสมอจะไม่ไปถึงลามถึงแบบ จุดโทษหรือว่า เสียประตูในช่วงท้ายเกมแบบนี้นะครับซึ่งถ้าดูจากสถานการณ์แล้วนะครับวันนี้ฟรอนตาเล่ถือว่าโชคดีมากเพราะว่าคู่แข่งแม่งจับทางมึงได้หมดเลยไอ้เหี้ยไอ้โค้ชมึงเมื่อไหร่จะเปลี่ยนวิธีการว่าไอ้สัตว์ ส่วนเรื่องข่าวย้ายทีมเนี่ยนะอีกเรื่องนึงเลยข่าวย้ายทีมเนี่ยส่วนใหญ่แม่งลือผมไปหา search แล้วไอ้เหี้ยส่วนที่เป็นข่าวมาจาก ต่างประเทศเนี่ยที่มีข่าวเรื่องย้ายทีมอ่ะก็ของนักเตะไทยนะก็จะมีพวกที่ไปมาเลอ่ะแต่ว่าไม่ได้ย้ายจริงๆหมายถึงว่ามีข่าวจริงๆที่เหลือก็ลือกันมาทั้งนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดกันแบบตรงๆเลยคือชนาธิปจะได้กลับมาอยู่ในทีม เมื่อไหร่ คำตอบที่คาดว่าน่าจะเป็นก็คือในบอลถ้วยลูวานคัพซึ่งจะเป็นบอลถ้วยที่ฝั่งฟรอนตาเล่น่าจะ rotation ไปก่อนก็คือเหมือนแบบว่าตัวหลักๆที่เล่นในลีกอ่ะเขาจะเปลี่ยนเพราะว่ามันเล่นวันพุธในวันพุธที่3ขออภัยวันพุธที่8มีนาคมก็อดใจรออีกประมาณสัก2 week ถ้าเร็วที่สุดเนี่ยในการที่เจจะกลับมามีชื่อเนี่ยก็ต้องอย่างน้อยสัปดาห์หน้าในที่นี้หมายความว่าสัปดาห์หน้าคือต้องมาแทนไม่ใครไม่ระยะโทโนะก็จะต้องมาแทนเรียวตะโอชิมะสักคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนไอ้เรียวตะโอชิมะมันเจ็บด้วยไม่ใช่เหรอ จะแข่งขันอีกทีก็วันที่4มีนาคมนะครับก็คือสัปดาห์หน้าเจอโชนันเบนมาเล่นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะผมคิดว่า ถ้าซ้อมดีถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้า เล่นได้โอเคกว่าไอ้2ตัวนั้นนะ ก็จะกลับมามีชื่ออย่างน้อย แต่ว่าความน่าจะเป็นเนี่ยก็ให้ไปที่ไม่มีชื่อเหมือนเดิม